นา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 คนคนคน
นี่เราไปไหนรู้ป่ะ
ไม่รู้งงว่ะ
อ่าเรียบร้อยค่ะ
ในแวดวงการแสดงนะครับ ถ้าบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของดาราหญิงคนไหน ก็คงจะไม่พ้นอ้ำพัชราภานะครับ ส่วนดาราชายก็น่าจะเป็นยุคของติ๊กเจษฎาภรณ์ แต่ถ้าพูดถึงในแวดวงตลกและนักแสดงตลก ยุคนี้ก็คงจะไม่มีใครเกินสายัณห์ดอกสะเดา วันนี้สายัณห์มาอัดรายการที่สตูดิโอแห่งหนึ่งนะครับ นี่ในขณะที่ทีมงานคนอื่นๆนี่จะต้องมีการเตรียมคิวการแสดงกันก่อนนะครับ แต่ว่านี่สายัณห์นี่ มานั่งอยู่ต่างหากบอกว่า ไม่ต้องเตรียมใช่ไหมเล่นได้เลยนะ แกล้งใครอ่ะใคร
หญิง
อ่า
นอนลีหลอก
คนไหนสวยกว่ากัน
เออ
ไม่สวยเหรอ ไม่สวยแล้วไปหลอกเขาทำไม ฮะ
ชอบคนไหน
ชอบคนไหน
ชอบคนไหนชี้ได้
ผมยาว
เจ้าชู้ป่ะ
ผู้หญิงสวยไม่ได้
ฮะ งานเยอะไหม
ไม่มี
เล่นหนังป่ะ
ไม่มีโอ้ไม่มี
มี สายัณห์ดังยังวันนี้ ดังยัง
ดังแล้ว
ดังแล้ว พี่ออยถ้าพูดถึงปีนี้นะเป็นปีที่สายัณห์นี่งานเยอะที่สุดเลยหรือเปล่าครับ
คิดคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าก็อยู่อ่ะเขามาตั้งเนี้ยปีเนี้ยที่แบบเหนื่อยหน่อย <laughs> หนังจะเยอะแล้วก็ถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะมาก
คือตอนนี้มีงานอะไรที่เข้ามาบ้างพี่
ก็งานหนังงานหนังก็มีตั้งหลายเรื่องตอนนี้
อืม
ตอนนี้ที่เข้าลงอยู่ก็ผีหัวขาดภาคสองนะแล้วก็วกวากอะไรของเขาเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วกำลังจะไปถ่ายทำก็หลวงพี่เท่ง
อืม
เรื่องโรงเตี๊ยม
อืม
กำลังจะถ่าย
พูดนี้เลยนะ
ดังๆนะสายัณห์นะ
โอเค
เนี่ยตามที่ลงนะ
เดินเดิน
Action
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากคุณสายัณห์
ยันขอบคุณครับ
พี่จิ๊บมองเห็นอะไรในตัวพี่สายัณห์นะครับถึงได้เลือกพี่สายัณห์มาแสดง
เขาไม่เหมือนใครครับ แล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วย คือทุกอย่างที่เขาแสดงออกมาคือมันเหมือนกับว่าคนปกติทำไม่ได้ เราก็ไม่มีใครทำได้อย่างเขา
แต่อย่างซีนอะไรยากๆเงี้ย ถ้าเกิดเราอธิบายแล้วเกิดเขา เขาจะตั้งใจแล้วก็พยายามจะเล่นให้เราให้ได้อย่างที่เราอยากได้ เก่งครับน่ารักเก่งแล้วก็มีความตั้งใจสูงบางทีไม่มาก็เหงา
ร่วมงานด้วยกันทุกครั้งก็จะมีความสุขได้แกล้งได้ช่วยเหลือเขาบางทีได้ดูแลเขาบางทีได้อำบางทีได้ได้คำพูดไปแล้วเขาตอบมาตลกตลกอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขอย่างสายัณห์เนี่ยอยู่กับสายัณห์มันไม่มีไม่มีเครียดอ่ะ
ดีจ๊อดดีจ๊อดดีจ๊อดแอมจ๊อด
พอแล้วพอแล้ว
ส่วนใหญ่เวลาสายัณห์ไปที่ไหนนะจะมีคนแบบเข้ามาล้อเล่นเข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ติว่าเป็นเป็นเพราะอะไรเป็นเป็นเพราะบุคลิกของเขาหรือว่าเป็นเพราะอะไรเพราะบางคนบางคนที่เป็นเหมือนสายัณห์แต่ว่าบางทีบางคนก็ไม่ค่อยกล้ายุ่งนะ
แต่ทีนี้ที่คนเวลาสายัณห์เดินไปไหนนะครับ คนจะทักแต่สายัณห์ถ้าเราเดินไปเขาเนี่ยสายัณห์สายัณห์และเสียงส่วนมากจะเป็นเสียงผู้หญิง ผมถามเขาก็บอกว่าสายัณห์น่ารักดีนะ ชอบเขาเขาตลกดีเขาเป็นคนน่ารักมีคำว่าคำว่าน่ารักกับตลกนี่เขาเขาจะชอบสายัณห์
ครับดูแบบเป็นสัญลักษณ์ของความสุขไหม
บางทีผมเดินไปไหนบอกอ้าวไม่พาเพื่อนมาด้วยเหรอ สายัณห์น่ะไม่เอาสายัณห์มาด้วยไปถ่ายอะไรเขาไม่เอาสายัณห์มาเหรอ
ครับสายัณห์ชอบกินเป๊ปซี่เหรอ ของโปรดเลยเหรอ เดี๋ยวเขาก็เอาไปโฆษณาหรอก สายัณห์ชอบกินเป๊ปซี่แล้วก็ชอบทาสีนะ เอามาป่ะ เอา ดูหน่อยได้ป่ะ ดูหน่อยได้ป่ะ ทำไมอ่ะ
กระโดดปุ๊บเดี๋ยวให้ดูเลยนี่
นี่
อ่าเอาเก็บแล้วที่ระบายสี
แก้วแล้วเนี่ย
ที่ระบายสี
อ่า
นี่ดู
ไหนดูหน่อย เฮ้ยโอ้ นี่สีอะไรเนี่ยหมดเลยเหรอ
เอาเขียว
เอาเขียวเหรอ ไหน
นี่นี่
มีสีเหลืองวะนี่สีอะไรสีอะไร
สีเหลือง
เขียว
สีเหลืองอ่ะ
มีสีอะไรบ้าง
น้องนี่กว่า
แล้วนี่สีอะไรเนี่ย
นี่ แดง
แล้วเนี่ยเนี่ย
นี่สุก
แล้วเนี่ย
แดง
แดง
แล้วนี่อะไร
นี่เป็นมุกธรรมชาติเลยนะครับมะม่วงสุก
มะม่วงสุก
เพราะว่าถ้ามะม่วงดิบนี่มันจะเขียวถ้ามะม่วงสุกมันจะเหลือง
แสดงคือจริงๆรู้นะว่าเป็นสีเหลืองอ่าแต่นี่ตอบอีกชั้นหนึ่งวาดรูปผมได้ป่ะ
ไม่เป็นเป็น
ใส่แว่นไงเงี้ย
เออเออแล้วกระดาษ
ไม่เป็นเป็น
ที่เขาแล้วก็วาด
มีแบบว่า อ่า อย่างเวลามามาทำงานช่วงว่างนี่ก็จะนั่งวาดรูปอย่างนี้นะครับ
ก็ไปกับพี่เด๋อใช่ไหมครับ
ครับ
พี่เด๋อเขาจะทำงานเขาจะนั่งอยู่คนเดียวอารมณ์ดีก็นึกออกมาแล้วก็มานั่งทำเป็นวาดทำเป็นจิตรกรสำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาให้เห็นว่าเขาเป็นจิตรกรอยู่
เออ นี่รูปอะไร
นี่
รูปผมเหรอ หัวอยู่ไหน
ลูกตาอยู่ไหน
หัวนี้
อันนี้หัวเหรอ
แล้วตา
แล้วตาอยู่ไหน ปีนี้เรียกว่าเป็นปีทองของสายัณห์เลย
โอ้ เป็นปีทองของเขาเลยครับ
อืม
บางทีบางคนยังอิจฉาเลยงานนี่เยอะมาก
อ่า
เนี่ยเขาจะเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ไม่มีใครเชื่อหรอกครับคนอย่างนี้จะไปทำอะไรได้
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเป็นบังเอิญหรืออะไรเขาอาจจะ กับพี่เด๋อชาติก่อนเขาคงมีอะไรกันมาฮะ
ครับ
เขาเลยมาเจอกัน
อืม
เพื่อการไม่เสียเวลาขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เด๋อดอกสะเดาค่ะ
ดังๆ
ผมพานักร้องมาฝากคุณชุลีพร
ให้เงินมาแล้วฝากพี่เด๋อไว้ก่อนฝากพี่เด๋อไว้เออฝากไว้ฝากไว้เท่าไหร่นะ
จะว่าไปแล้วสายัณห์ตอนนี้ก็แทบจะไม่แตกต่างอะไรจากดาราที่มีชื่อเสียงนะครับเรียกว่าเป็นดาราคิวทองก็ว่าได้เพราะฉะนั้นคิวการแสดงช่วงนี้จึงค่อนข้างแน่นนะครับวันหนึ่งอาจจะมีคิวคน มีคิวการแสดงถึง สองสาม ที่นะครับ อาจจะมีทั้งอัดรายการโทรทัศน์ไปแสดงหนังพอตกกลางคืนก็มีแสดงตลกคาเฟ่นะครับ
ดีมาก ใครฆ่าพ่อ โธ่ โธ่พ่อ พ่อ จะลอยกระทงจะไปลอยกระทง
ดูเหมือนว่าทุกครั้งนะครับที่สายัณห์ขึ้นบนเวทีการแสดงแววตาของสายัณห์นั้นจะเปล่งประกายและก็เต็มไปด้วยความสุขคงจะไม่ผิดอะไรกับคนหนึ่งนะครับที่ได้รับของเล่นถูกใจ ทุกวันนี้สายัณห์เป็นเสมือนกับตัวชูโรงเรียกว่าเป็นตัวเอกในการแสดงของคณะของพี่เด๋อดอกสะเดานะครับ ดูเหมือนว่าคนดูต่างก็รอชมการแสดงของสายัณห์ในขณะที่สายัณห์ก็มีความสุขที่ได้มอบเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมครับ
โอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบคุณครับโชคดีครับสวัสดีครับ
พี่เด๋ออย่างเวลาเห็นสายัณห์อยู่บนเวทีนี่ดูเหมือนแบบจะมีความสุขเนาะอย่างเมื่อกี้นั่งมาในรถนี่จะดูยังดูง่วงนอนอยู่เลยนะ
แต่ก็ได้เล่นแล้วมีความสุขมาก
เป็นตัวชูโรงประจำคณะ
ใช่ครับ
แล้ว
เวลาผมไม่ไปสายัณห์ไป
อ๋อเดี๋ยวนี้เหมือนว่าทุกครั้งต้องมีสายัณห์ไปนะครับ
ครับผมต้องมีสายัณห์ไป เป็นหัวหน้าคณะแล้ว
เรียกว่าเป็นหัว เขาเรียกอะไรอ่ะ หัวเรือใหญ่ในคณะเลย ถ้าไม่มีสายัณห์ก็คือเราก็หยุดเล่นกันไป
ถ้าเกิดที่เป็นคาเฟ่อย่างนี้นะเขาสายัณห์ต้องเป็นตัวยืนอยู่ ถ้าเกิดพี่เด๋อไม่มานี่สายัณห์ก็ต้องอยู่
ถ้าไม่มาทั้งสองคนพี่ได้เล่นไหม
คือถ้าเป็นคาเฟ่จะไม่ได้เล่นเลย
ทำไมอะคะพี่
เพราะว่าสายัณห์เนี่ยจะเป็นตัวที่ตัวแม่เหล็กในคณะนะ
การแสดงของสายัณห์เนี่ยก็อาจ จะสามารถบอกได้เป็นพรสวรรค์ไหมหรือว่า
ถ้าท่านในด้านตลกนะผมว่าเป็นพรสวรรค์แน่นอนนะฮะ ในด้านตลกนะ
Born to be เลยธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเป็นพรสวรรค์ธรรมชาติจริงๆอันนี้เพราะว่าเล่นกับผมเนี่ยสะดุ้งรับหรืออะไรตามที่ใจผมคิดเหมือนกับตลกธรรมดานะมึงก็ต้องรับอย่างนี้นะเวลากูพูดไปเนี่ยมันทำเล่นเหมือนกับใจเราคิดอ่ะ จะว่าจะอำหรือว่าจะแย่อะไรเงี้ยจะแย่ไปหรืออะไรเงี้ยก็จะรับจังหวะถูกหมด เป๊ะๆเลย ผมนึกบอกว่าคนคนนี้มีพรสวรรค์มากเลย
ถ้าบอกว่าคนทุกคนที่เกิดมาล้วนมีหน้าที่ที่ถูกกำหนดมาให้แล้วนะครับ คนอย่างสายัณห์ก็คงจะมีหน้าที่ในการสร้างความสุขและก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คนรอบๆข้างนะครับ เพราะไม่ว่าสายัณห์จะอยู่บนเวทีตลก หรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามที่สายัณห์ปรากฏตัวขึ้น ดูเหมือนว่าที่นั่นก็จะมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะ
ชอบมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับ สายัณ สายัณครับสวัสดีครับ
ขอจำเลยครับ ไปไป
ชอบค่ะ แบบว่าน่ารักเนี่ยค่ะบริสุทธิ์ดี
โอ้ยสายัณเป็นคนน่ารักมากครับ ใจดี เอ่อน่ารัก การเจอใครก็ยกมือไหว้แล้วก็พอจะไปนี่ก็ bye bye มีการหอมแก้มมั่งอะไรมั่งเขาสไตล์ของเขา
บางคนจะมองเขายังไงไม่รู้ผมมองเขาฉลาดกว่าตลกหลายคนนะ แล้วเขาผมว่าเขามีเสน่ห์ในการเจอ คนดูบนเวทีอ่ะไม่รู้ผมมองเขาเป็นเด็ก genius มากกว่านะ
เกิดมาผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะมีเพื่อนร่วมงานแบบนี้ด้วย แต่พอมีเขาแล้วมีความสุข
ครับ
กลับไปบ้านบางทีไปนอนนึกถึงหน้าเขาผมยังหัวเราะคนเดียวเลย
ผมว่าฟ้าสั่งนะฟ้าส่งให้เข้ามาตรงนี้มากกว่า นะครับผม
นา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  คนคน คน